เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเข้าสู่ EP 2สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่าวบุญ สาละวัน พร้อมด้วยพ่อเนาะแล้วก็น้องๆ กำลังสิพาไปเบิ่งเนาะ ดินนาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นา มูลนามังแต่แม่แต่พ่อแต่แม่มาพี่น้องเอ้ยเนาะไปชี้ จุดหมายปลายทางแล้วก็เพื่อจะเฮ็ดใบตาดินขอบทองไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ก่อนสิไปพี่น้องทางพ่อบ่าวบุญ สาละวันสิพาแว่เบิ่งนาโคกเนาะ อีกดินตอนหนึ่งของพ่อว่าสามีเนื้อที่เท่าใดนั่น
8
กว้างส่ำใด
8 เฮกตาร์พุ่นแหละ
เดี๋ยวจะไปถามพ่อนำกันพี่น้องเนาะก่อนอื่นพ่อบุญสารวันนะพี่น้องเด้อ
เออ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน
มันก็ต่อไปเรื่องของนาแผ่นเดียวกัน
สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
ใครเลยไปใครแบบนั้น
อ่ะขอบคุณขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจ บ่าวบุญ สาละวันเนาะมื้ออื่นบ่าวบุญจะเดินทางกลับในตอนเช้าเนาะ แล้วก็มื้อฮื้อ จะเดินทางขึ้นเซโปนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ไปก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไปก็บ่ได้พี่น้องเนาะ เอิ้นคำว่าหาเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพ่อทั้งน้อง แล้วก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งเนื้อที่ ของพ่ออีกอย่างหนึ่งว่าเพิ่นเฮ็ด ดินตอนนั้นเฮ็ดแบบใด แล้วก็สิเฮ็ดวิธีใด เพื่อ จุนเจือหรือว่าเลี้ยงชีพในด้านครอบครัวเนาะ เดี๋ยวบุญก็สิถ่ายทำให้พี่น้องให้เบิ่งกัน ได้เบิ่งนะครับได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยนี่ ทางพ่อน้องสาวสวัสดีน้องวัน
สบายดี
อันนี้อยู่พระราม3พี่น้องเนาะสาธุประดิษฐ์34
โดย
อีก น่าจะ3-4 มื้อก็จะเดินทางเนาะ
แม่
กลับกรุงเทพ ส่วนนี้นางผู้ขัน สบายดีพี่น้อง
สบายดี
นางผู้ขันนี่ก็
สบายดี สบายดี
มื้ออื่นก็จะเดินทางกลับ แขวงสาละวันพี่น้องเลยเนาะ บ้านบึงขามบ่
ทงคาม
บ้านทงขามพี่น้องเลยเนาะ ก็บ่ไกลปานใดบ้านผู้คันเพิ่นก็ ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรเมื่อก็ฮอดเนาะ อ่ะก็พี่น้องเอ้ยใช้ฮอดแล้วบ่นี่
อะไรเด้
นี่แม่
อันนี้บ่
นี่แหละ
โอ
เพื่อน้หลังหนึ่งบุญ
พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่
หากแต่บ้านแล้ว ยังทันสำเร็จ
น้องคนแก่มาอยู่นะเทียงได้ดิเทียง
นี่ เถียงบ่นี่
เถียง เออ
ปาดโธ่เถียงหน้ามุงกระเบือกอย่างดีพี่น้องเอ้ย
เถียงเฝางัว
คนลงมา ที่ดินค่ะแท้
ອ້ອມຮຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວບໍ່ພໍ່ນີ້?
ຕອນນີ້ອ້ອມເລີຍ.
ຮະ?
ອ້ອມເບິດເລີຍບັງນີ້.
ອ້ອມເບິດເລີຍ.
ອ້ອມນີ້ ອ້ອມ ຊຸມອ້ອມນີ້ແມ່ນ 3 ເຮັກຕາ.
ອ້ອມ 3 ເຮັກຕາ. ແຕ່ວ່າເນື້ອທີ່ນີ້ຈັກເຮັກຕາພໍ່?
ເນື້ອທີ່ 8 ເຮັກຕາ.
8 ເຮັກຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ຍ່າງຮອບນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ໃຫ້ບໍ່ເບິດດອກນີ້ <laughs> ພໍເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເດີພໍ່. ໂດຍ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ນີ້ທາງຕຸພໍ່
ແມ່ນ
ພາມາຊົມເນາະ
ມາຊົມບ່ອນດິນຂອງພໍ່.
ໂດຍ
ຢາກເບິ່ງຢາກເຫັນ.
ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງກັນເນາະ ເຂົ້າມາກໍຮູ້ສຶກອຸ່ນອາຍກິ່ນດິນເນາະ ເພາະວ່າດ້ວຍຄວາມອຸດົມສົມບູນ. ອັນນີ້ອີຫຍັງນີ້? ໄກ່ງວງ.
ໄກ່ງວງ.
ໂອ້
ຖຽງນາ.
ໂທ້
ໂດຍ
ຖຽງນາເຝົ້າງົວ.
ອັນນີ້ຖຽງນາເຝົ້າງົວ.
ຫ້ອງນ້ຳນີ້ຖຽງນາ
ເຮົາຈະມາເຜົາໃຫ້ເດີພໍ່ເດີ.
<laughs>
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຖຽງນາເຜົາງົວ ແລ້ວລະ 50% ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ມີປູນອນ ຍັງແລ້ວລະຂັ້ນຕອນໜຶ່ງ ມຸງແຜ່ນສະຫຼະຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຕ້ອງວິກ ອັນນີ້ຖຽງຂອງລ້ຽງງົວຈະບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
<laughs> ສະບາຍດີນ້ອງສາລາ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຮະ?
ຫ້ອງນ້ຳ
ຫ້ອງນ້ຳ ເພິ່ນລັອກໄວ້. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ຳມີຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມາກະເກືອໄກ່ງວງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊຸມື້ນີ້ຢາກສູນຫາຍແລ້ວເລື່ອງໄກ່ງວງເນາະພໍ່ເນາະ.
ສູນແລ້ວເດ້ ສູນພັນເບິດບ້ານບໍ່ມີດອກ.
ສູນພັນເບິດບ້ານບໍ່ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ພໍ່ເພິ່ນກໍຮັກສາໄວ້
ຮັກສາໄວ້ຊື່
ໆ ຮັກສາໄວ້ຊື່ໆ ພໍບໍ່ໃຫ້ລູກຫຼານເບິ່ງ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ ໂອ້ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບາງຢາກດັບໄປນຳແຫຼະ ກໍເລີຍລ້ຽງພໍມີພັນ. ເພິ່ນນີ້ຖ້າບໍ່ຂັງໄວ້ນີ້ ໄຂ່ຕົວທີບໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ໄຂ່ຕົວທີບໄປເລີຍ ໄປຄືໄກ່ງວງ
ໄປຄືໄກ່ງວງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປໄຂ່ບ້ານໂນ້ນບ້ານນີ້ແຫຼະ ຕາມກໍພົງກໍໄຜ່ນີ້ແມ່ນເບິດເພິ່ນ. ອັນນີ້ປຸກໄດ້ຈັກເດືອນລະພໍ່?
ປຸກພໍດີຮອດເດືອນ 6 ແມ່ນຂວບ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ປຸກເດືອນ 6.
ຮອດເດືອນ 6 ແລ້ວແມ່ນຂວບປີເນາະ.
ຍັງທັນເຖິງ
ຍັງທັນເຖິງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖືວ່າໄດ້ແລ້ວ 50% ເນາະພໍ່ເນາະ. ມຸງແອ້ມຍັງຂາກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກວ່າລະ 50 ໄປ 70% ພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ຍັງແອ້ມດ້ານດຽວນີ້ ວ່າແຕ່ນັ້ນກໍຕົກດິ່ງແລ້ວກໍແລ້ວ.
70% 20% ຍັງບໍ່ມີ.
3% ຍັງບໍ່ມີ. <laughs>
อันนี้แม่นเพิ่นต่อท่อมายังนี่พ่อนี่
เวลาเปล่งน้ำลงใส่แหวหญ้าเขียว
อ๋อให้หญ้าเขียวเพื่อ
ให้งัวกิน
ให้งัวกินเนาะอ๋อใช้ของงัวซะ
ของงัวเบิดนี่แหละ
อ๋อ
ของบ่ได้ขังมันเดียปล่อยมัน
อ๋อโธ่นี่ก็น้ำไหลตลอดพี่น้องเอ้ย
แดดบ่มีนี่
แผงโซลาร์เซลล์ อ๋อโธ่มีจักแผงอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผง
กัน ตกแผง มันบ่แดด
ถ้ามันแดดแห้งกว่านี้นะพ่อ
เออแห้งกว่านี้แหละ
นี่พี่น้องเอ้ย จักเมตรทางลงไปนี่พ่อ
มันขึ้น 53 เมตร
53 เมตร
โอ้พิง <laughs> เห็นน้ำ <laughs> พิงเห็นน้ำ
53เมตรกับแผงโซลาร์เซลล์6แผง ใช้งบประมาณเบิดเท่าไหร่พ่อเนี่ย
ตัวนี้
เฉพาะอันนี้นี่
พอดีเฮ็ด ฮอดขวบนี่ก็ดี
เบิ่งลูกลุ้มได้ลูก
ก็48,000
เฉพาะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยบ่
แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊ม น้ำ
เบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานเลยนี่40,000เนาะ
48,000บาดจออีก12
48,000
ล้านกีบ
จอต่างหาก
ก็ตั้งหาก ก็ประมาณอยู่ห่วย
หกอะไร60,000เนาะ
เออ
ไป60,000พี่น้องเอ้ย 60,000 บาทพร้อมใช้งาน อ๋อโธ่ อันนี้มอนแมนสวนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยเนาะ งัวจักโตเด้อพ่อ
งัวก็วัตถุมันก็14 โตบ่จะชื่องัวของบ่สูงมากมีแต่ลูกชาย
สี่โต อ๋ออันนี้แม่นหยังนี่
มากระโดดนะ
หมากกระโดดพี่น้อง
เออจึงกับก้อยไปซิว
อ๋อ กินกับ หยังก็ตำจักจั่นเนาะ
แม่น
ปล่อยปลาซิว
นี่ ก้อยกุ้งก้อยปลาซิวยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย
ป่าไปก่อน
นั่นน่ะมันใบเฟื่องนะ
ขนาดเพื่องขนาดมอนคอกงัวบ่น่ะ
เออ ของงัว
อ๋อเจ้าของงัวกับพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> มีแต่งัวลาดเฮาบ่พ่อ
เป็นงัวลาด
อันนี้ต่อทอไปฮอดพุ่นแม่น
มันปล่อยน้ำไปใส่หญ้า
ปล่อยน้ำไปใส่หญ้าเพื่อให้เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เนื้อที่อ้อมไว้แล้ว3 เฮกตาร์
เออ
หรือว่าภาษาไทยเอิ้นไร่บ่
ไร่มัน
3 ไร่เนาะ
เออ
หรือว่า8 ไร่พี่น้องเฮกตาร์หนึ่ง1 ไร่เนาะ
เฮกตาร์หนึ่งมันมี4 ไร่ตี
4 ไร่บ่
เออ
40มันเท่าใด เฮกตาร์หนึ่ง
เฮาก็บ่เข้าใจปานใดก็บ่ได้ไล่เบิ่ง
เนาะ3 เฮกตาร์
มัน40มณฑลมันก็ ทางนี้ก็40 8 10 8 4 8 32
โอ้ย
มันจะจักไร่แหละ
เนาะ
ก็บ่เข้าใจคัก
แต่ว่าเฮกตาร์หนึ่งเท่าไหร่พ่อ
เฮกตาร์มันก็10,000 ตาแมตร
10,000 ตาเมตร
เออ
ต่อคูณ 10,000 ตาเมตรเนาะ
10,000คูณตาแมตร 10,000 ตาแมตรถ้าเอกอันไร่เฮกตาร์หนึ่งนะ
เฮกตาร์หนึ่ง
บัดนี้ไร่หนึ่งมันก็40 เมตรมณฑล เฮาก็ต้องได้คูณตามนั่นแหละ <laughs> คันสิบอกไปก่อนสิบ่ถูกเพิ่นสิบ่ขวัญ
โดย แม่น <laughs> ลองคูณเบิ่งพี่น้องจังได๋ก็คอมเมนต์มาบอกวนได้เด้อเนาะ
เพราะฮู้ เออ40คูณ40ไร่หนึ่ง
ໄຮ່ດິນຂອງພໍ່ຕອນນີ້ແມ່ນ 8 ເຮັກຕາ
8 ເນາະ ເຮັກຕາ.
ຖ້າວ່າເປັນຝັ່ງໄທນີ້ເອີ້ນວ່າຈັກໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວ
ເພາະວ່າ 40 ຄູນ 40 ເອີ້ນວ່າໄຮ່ໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ແມ່ນເຟືອງ
1,600 ຕາແມັດ.
ສາງໄວ້ເຟືອງໃຫ້ງົວ. ສ່ວນອັນນີ້ແມ່ນບ່ອນລ້ຽງງົວ ຫຼືວ່າບ່ອນຄອກງົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຍາມຝົນມັນຢູ່ນີ້ລະ.
ຍາມຝົນແລ້ວເຂົ້າມານີ້. ອໍ ໂທ້ ເອີຍ ເຮັດເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງຄົນຢູ່ກໍໄດ້ເນາະ. ຫັ້ນກໍເປັນສາລາ
ສາລາບ່ອນຊິເຮັດຄອກໄກ່.
ໄກ່ ໂອ້ ຄອກໄກ່.
ຄິດວ່າບ່ອນຄົນຢູ່ຊັ້ນດອກ. ສາລາເຮັດຄອກໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄອກໄກ່.
ພາເບິ່ງສາລາພີ່ນ້ອງ ພາເບິ່ງຄອກໄກ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄອກໄກ່ເທົ່າພໍ່ນີ້ປານເນາະ ຄອກໄກ່ຄອກແບ້ກໍໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ປ່ອຍໝູເສີຍຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຈະຢູ່ ໝູລະອັດນີ້
ມີໝູອັນນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ມັນບໍ່ມີຄົນ ບໍ່ຢາກເຮັດ ຂີ້ຄ້ານ ເມື່ອຍ.
ໂອ້ຍ
ຄອກໄກ່ເດ້ນະ ຄອກໄກ່
ໄກ່
ນຶກວ່າເຮືອນຄົນ.
ມັນກໍສ່ຳສາລາເຮືອນຄົນນັ້ນແຫຼະອັນນີ້ເນາະ. ກາງຄືນມາກໍໄຟໂຊລາເຊວສ່ອງ
ໂຊລາເຊວ.
ລ້ຽງໄກ່ ລ້ຽງເປັດ ລ້ຽງກາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງມີຄົນນອນເຝົ້າໄດ໋ນີ້.
ແມ່ນ ເຮັດໄວ້ຊື່ໆ ບໍ່ມີຄົນເຝົ້າກໍເລີຍບໍ່ລ້ຽງ.
ແມ່ນ ລ້ຽງມັນລ້ຽງຍາກເດ້ໄກ່ ເພາະວ່າຕ້ອງເບິ່ງ
ມັນຈົກກິນງົວ.
ໂອ້
<laughs>
ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນ
ເພື່ອກໍ
ມັນເພື່ອ
ອະລັງການງານສ້າງເລີຍນະ.
ເຮັດດ້ວຍເສົາປູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້ອມດ້ວຍໄມ້ແກ່ນ.
ເຮັດດ້ວຍໄມ້ແກ່ນແໜ້ນໜາ ກຸ້ມໄດ້ຊົ່ວລູກຊົ່ວຫຼານ.
ເຮັດບາດດຽວ. ຄົນຂີ້ຄ້ານເຮັດບາດດຽວ.
<laughs>
ບໍ່ດູຄືໝູ.
ຍາມໜ້າກວດແທ້ໃສ່ໜ້າບັດນີ້.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍເຂົາກໍລົງກວດ.
ເກັບກວດໃສ່ນາ ມາພຸ້ນເນາະ ອ້ອມເບິດແລ້ວເນາະ.
ອ້ອມເບິດແລ້ວ 3 ເຮັກຕາ.
ແລ້ວພໍຊື້ປູນກັບ ໂດຍສະເພາະຊື້ຕີນເສົາກັບຕາໜ່າງນີ້ກໍ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜັກກໍໄດ້ກິໂລໜຶ່ງມັນກໍ 22,000 ແຫຼະ. ເຫຼັກຕາໜ່າງນະ.
ແມ່ນຈະ
ມາທາງນີ້ກໍໄດ້
ເສົາແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນໄລຍະຫ່າງໃນເພິ່ນນະ ປະມານແມັດໜຶ່ງ ຮູ້ຈັກບໍ່? ແມັດ 20 ບໍ່?
ແມັດ 50 ແມັດ 50
ແມັດ 50 ເນາະ.
ຢ່າ ມັນບາງທີກໍບໍ່ເຖິງດອກ. ນ້ອງຂອງຈ້າງເຂົາຝັງເທື່ອກໍແມັດ 20 ນີ້ແຫຼະ. ເບິດນີ້ພໍດີ
ນ້ອງບິກເຈົ້າ
700 ປາຍຫຼັກ.
ຊິໄຫວຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ? <laughs> ມີແຕ່ລູກຊາຍເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງທາງນັ້ນກໍເບິ່ງບໍ່ກຸ້ມຫັ້ນນະເນາະ ຖ້າເບິ່ງກໍໄດ້
ບໍ່ກຸ້ມ.
ທາງນັ້ນຄວາຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
บ่อนเก็บเห็ดปลาเห็ดนั่นน่ะ
อืม อืม
แม่นแล้ว
แดงหลายแท้ ปลาเห็ด
โอ้ยพอเราแม่น้องนิวเพิ่นอยากมาเนาะ
นี่ห้างแดง
นี่แล้วนี่เพิ่นมาแฮงเลย
<laughs>
เออ
ปอดโธ่เด้อแม่น้องนิวเด้อ
นี่หัง
เออไอเมนู
โอ้
มดแดง <laughs>
ถ่ายให้เบิ่งก่อน
เพราะว่ามันสิบ่มีไผเข้ามาแหย่เด้
เออฮะ
นี่เด้อแม่น้องนิวเด้อจองไว้หม่องนี่
จองไว้
<laughs>
จอง
เพราะว่าเพิ่นท่าน้องวินเนอร์นอนพี่น้องก็เลยบ่ได้มา ก็เลยซุมเฮาไปก่อนอย่ามันค่ำ สิออกไปนาน้องงงอีกพี่น้องเอ้ย นามูลนามังพอแต่แม่เฮ็ดตะกี้ ตอนนั้นเป็นครูบ่เนาะ
เป็นคู่กันน้ำ
ครูคณะ
แต่ก่อนมันสิเป็นโศก จกน้องเฮ็ดคู่บัดนี้
อืม อืม
พุ่นเลยก็ไผพุ่นเขตนะ
สุดแล้วพุ่นเนาะก็ไผพุ่นเนาะ
พุ่นแหละ พุ่นแหละ
ว้าเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็ไป
แม่น
พุ่นแหละ
อันนี้ทงไม้แล้วสิ
เออ
สี่ปีดี
ตัวนี้ก็ความดอนตัวนี้ไปพุ่นแหละ
ผมดอนตัวนี้ไปอีกเนาะ
ตัวนี้ก็ตัดชื่อลงนี่แหละ
อืม
คันตั้งเสียหน้านี่เขาบอก3เจ้า4เจ้าพุ่นแหละ
แม่น
<laughs>
ผู้เดียวนี่บ่ไหว ไปคักแต่นี่แหละแผงโซลาร์เซลล์อะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
กำลัง ศึกษานำพ่ออยู่ที่พ่อเคยเฮ็ดประสบการณ์มาว่าใช้งบเท่าใด เนาะเพิ่นว่าประมาณ 60,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ผมเพิ่นก็สิลอง เก็บเงินก่อนบาดนี่ เก็บเงินไว้ส่วนนี้ต่างหากเนาะ จั่งใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้องเอ้ย
ขนาดเด้น้ำบ่น้ำ
ก็ได้ มีเงินมีคำ สร้างสาพัฒนาด้านครอบครัวพี่น้องเอ้ย ให้น้องวินเนอร์เพิ่นอาบ
มายามน้ำบ่มีแดดเนาะมันก็น้ำบ่แห้งเพราะว่าเพิ่นใส่ตัวนี้ใส่แสง
แม่น อืม
อาทิตย์
บ่ต้องใช้ไฟเลยเนาะ
แม่น
ใช้แสงอาทิตย์อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นมาติดตั้งให้เลยบ่พ่อ
ติดตั้งเลยเพิ่นภาคนั่นพุ่นแหละมา
อืม เด้พี่น้องเอ้ย
เจ้าของฝั่งครัวพุ่นแหละมาตั้งให้
อ๋อ
ประเทศไทยพุ่นแหละ
โอ้ คือว่าพัฒนาด้านครอบครัวเจ้านี่มีแต่ทางฝั่งพุ่นมาติดตั้งให้เนาะ
แม่น
ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
สร้างจิต
อืม
ฝั่งไทย
แต่ว่าเราสิเฮ็ดอยู่บ้านเรามันสิไปบ่เนาะ
ไป
ไปกันเนาะ
ไป
เพิ่นนี่มาอยู่บ้านเราบ่หรือว่าอยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไทยนะ
แต่ว่า
แต่เขาติดต่อแล้วก็มาแล้ว
เจ้าสั่งเครื่องจั่งซ่อมรางอยู่ประเทศไทยเนาะ
แม่นมาเอาไปไทยเบิดนี่
อืม สั่งจากประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคขอบคุณหาเงินนะครับอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิแม่นปีได้แล้ว ยังหนุ่มยังแน่น ลองหาไปก่อน
จอปั๊มจอบ่อนี่แม่นลาวเราเองเจาะ
จอละ50 เมตรเนาะ เครื่องใหญ่บ่
53เมตร เครื่องใหญ่เลยจอลม
อ๋อจอลมเครื่องใหญ่เลย โอ้12 ล้านบ่ ถูกเนาะ
12 ล้าน
เฮาคือว่าแล้วพี่น้องดินอยู่นี่บ่คือดินอยู่ภูเนาะ ดินอยู่ภูนั่นพอแต่ดินดานเพิ่นแหละประมาณ38 เมตรนี่17 ล้าน
โอ้ เจาะยากเนาะ
<laughs> มันเจาะยากตัวน่ะ ถ้าว่าจักหน่อยเจาะบ่ได้
อยู่นี่มือเดียวกันแล้ว
เออ โอเคโอเค
เปิดเบิดมือก็บ่เบิดน้ำนะ
ตัวนี้บ่เบิดเนาะ นี่แม่น สวนอีก ดินอีกตอนหนึ่งของพ่อพี่น้องกันเนาะ เอาซะโอเคเนาะพ่อเนาะมันสิค่ำสิมืดพี่น้องอะเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปนะ
ไปน้ำมุนน้ำมังอีกต่อ ทงหนึ่งอีก <laughs>
แต่บุญ กับพ่อเนาะได้สร้างสามันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าต้นใหญ่จนโตพี่น้องเอ้ย ไปให้น้องชายเพิ่นปิดไว้บัดนี้ เฮาบ่ใช้ก็ปิดไว้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ปิดไว้ก็ได้
เออมีชีวิตอยู่เนาะ
เฮาบ่อยากคันเฮาอยากใส่ปลาเลยมื้อเช้าก็เปิดมื้อแลงก็ตัดเองปิดเอง
แบบนั้นก็มีอยู่เนาะ
นี่แหละตัดนี่แหละตัดเองปิดเองก็ได้
หาบ่ใช้นี่ก็ ปิดไว้
ปิดไว้
ถ้าว่าเราเปิดไว้แล้วก็แมลงก็ตัดเนาะ
ตัด
อ๋อ มันต้องใช้ทางเลิกอีหลีเด้พี่น้องย้านน้ำมันเบิดเนาะ
แม่นมันถือลายเส้น
เออคืออยู่นาข้อยน่ะ จอธรรมดานั่นแหละ เท่าใด28 เมตรนี่แหละเปิดเท่านั้นสิเบิดเลยเดะ
แน่มันบ่ถือลายเส้น
อืม
จ่อลงมันถือลายเส้นโลด
ต้องเลิกๆเนาะจั่งถูกเนาะ
เพราะว่ามันจ่อลงไปมันถือเส้นมันก็เสียมมันก็สิดังมันก็สิวับลงโลดน้ำก็แตกปู้ขึ้นโลดจ่อลงนะ
อืม อือๆๆ
พอถือเส้นอีกบัดหน้าก็วับๆน้ำปู้ขึ้นโลดบัดมันโฮมกันหลายเทื่อ
โดย
สังเกตนะบ่เขาเวลาเขาจ่อนะ
อืม
คันน้ำมันทางวูขึ้นเลยหั่นโอ้ยเบิดมือเปิดก็บ่เบิด
โดย แม่นแล้ว อืม อ่ะสวัสดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางอาบุญก็
ยังบ่ฮอบเด้นี่มาเล่นแต่ของงัวเนาะ
มาเล่นแต่ของงัวซื่อๆ
<laughs> ไปย่างฮอบดีกว่า
ถ้าให้ย่างรอบนี่บ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เหงื่อไหลไคย้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจะเบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่บ้านหนองโง เมืองวาปีแขวงสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ พาพี่พาน้องมาเลาะชมวิวบรรยากาศ ดินอีกตอนหนึ่งเนาะ ของครอบครัว ของพ่อเนาะ ที่เพิ่นได้มาสร้างสาพัฒนา อีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ตั้งแต่ทางแม่บุญเสียชีวิตไป 23 ปีที่ผ่านมา เนาะตั้งแต่บุญยัง10 ปี พอตอนนี้บุญก็33ตอนอายุบุญ10 ปีพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนกำลังเรียนไถนา ตอนน่ะ กับอ้ายชายตอนแม่ป่วยพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อก็ช่วงดำนาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อก็ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละมีแต่พาแม่ไปโรงหมอตลอด นอนอยู่หอปากเซ จนหลายอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งได้สูญเสียไป ຍ້ອນເປັນໂລກຂອງຜູ້ກ່ຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໄວຣັສຕັບບີເນາະ ປົວບໍ່ເຊົາບໍ່ຫາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກະຄລິບນີ້ເນາະ ເບິ່ງຄ່າວໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນດິນຂອງພໍ່ ຫຼືວ່າຄອບຄົວຂອງພໍ່ ຫ່າງຈາກກໍບໍ່ໄກນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນດິນອັນນັ້ນນາຕອນນະເນາະ ເຮືອນເນາະ
ບໍ່ໄกລ
ຕິດແຕ່ດິນຕອນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຕິດຕອນດິນເຮົາຢູ່ນີ້ລະ.
ຕິດດິນຕອນນີ້ ແລ້ວກໍແມ່ນ
ແມ່ນແຫຼະ
ເຮືອນຂອງພໍ່ເນາະ ກໍບໍ່ໄກກັນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ
ຫຼົງຫຼອກ ຫຼົງຫຼອກ.
ໄປຊະພໍ່ເນາະ ດຽວຈັ່ງຄລິບໜ້າໄປພໍ້ກັນຢູ່
ກວດເບິ່ງດູແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ລັອກລົດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ລັອກລົດ.
ລືມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບັດນັ້ນນະ
ດອກເນາະ.
ໄປຊະເນາະພໍ່ເນາະ ລະຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ.
ໂດຍ ພາມາເລາະມາຊົມບັນຍາກາດບ້ານນອກຄອກນາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກະເຮັດຊີວິດແບບພໍພຽງເນາະ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກະຍ້ອງຍໍພໍ່ຢູ່ເນາະ ວ່າພໍ່ເຮັດແບບຄຳບອກສອນຂອງພະເຈົ້າຢູ່ຫົວເນາະ ຝັ່ງໄທ ລັດຊະການທີ 9 ເນາະ ເພິ່ນກໍບອກກໍສອນວ່າຕ້ອງຢູ່ໃຊ້ຊີວິດແບບພໍພຽງເນາະ. ແນວໃດມັນໃຊ້ແລ້ວມີປະໂຫຍດ ແລ້ວກໍບໍ່ເປືອງເງິນຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍເຮັດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍ່ເພິ່ນກໍບອກກໍສອນ ແລ້ວກໍບຸນກໍຊິເກັບກຳຂໍ້ມູນນີ້ໄປເປັນຕົວຢ່າງເນາະ ເພື່ອລ້ຽງຊີບທາງດ້ານຄອບຄົວບຸນສາລະວັນເອງເນາະ ເພື່ອເກົ່າເພື່ອແກ່ ໄວ້ກິນໄວ້ໃຊ້ຊີວິດບັ້ນປາຍເນາະພໍ່ເນາະ.
ຊິເລີ່ມໄປຕ້ອງເກັບໄວ້ຫາໄວ້ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພື່ອຊີວິດເຮົາເອງ.
ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຊະ ສຳລັບຄລິບນີ້ລາກ່ອນເນາະພໍ່ເນາະ. ພົບພໍ້ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ໄປ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນຢູ່ນາອີກແປງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ທາງບຸນສາລະວັນ ພ້ອມດ້ວຍພໍ່ໄດ້ສ້າງສາພັດທະນາແຕ່ພໍ່ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບແມ່ພໍ່ບຸນສາລະວັນເນາະ. ແລ້ວຄລິບນີ້ລາກ່ອນ ບາຍບາຍ. ຂອບຄຸນ FC ເບິດທຸກທ່ານທີ່ໃຫ້ການຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບບຸນເນາະ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກັບບຸນສາລະວັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.